สนับสนุนโดยแม่บ้านกูนี่แหละ
I will be the best. I will be the best.
มีน้านามาแล้วนะเริ่มมา จับจองพื้นที่ มาแล้วมาแล้วตัวแรกโอ้โหไซส์น่ารักมาก ยอดไปเลย อร่อยไหม
อร่อยมาก
อร่อยมาก
น้ำซุปเนื้อนัวมาก
EASYHUB เดี๋ยวพี่รับไปตก สวัสดีนานาครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ EASYHUB ครับเดี๋ยวพี่รับไปตกนะวันนี้มากันแบบชิวๆครับ2วัน1คืนนะครับที่เกาะสีชังนะครับเราจะไปพักกันที่รีสอร์ท SOMEWHERE นะครับที่เกาะสีชังนี่เองนะครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่เกาะลอยนะครับท่าเรือเกาะลอยนะครับ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เกาะลอยแล้วครับ อันนี้เป็นตั๋วเรือนะ
ราคาเดิม
ใบ ราคาเดิม 50 บาท
ใช่ครับ
สวัสดีน้องโอโซนด้วยครับ สวัสดีครับ วันนี้ไปไหนกัน
เกาะสีชัง
เกาะสีชังนะ โอเค ไปลุยกันวันนี้ ไปดูผลงานกันว่าจะเป็นยังไง
ไปลุยกันเล
ไป
ย
อันนี้เรือก็เทียบท่าที่เกาะคำใหญ่นะครับ ปกติก็จะมาลงเรือแล้วก็สามารถเดินตกหมึกได้รอบเกาะเลยนะ เพราะว่าเขาทำทางเดินนะครับ ยาวประมาณสัก 3 กิโลนะ รอบเกาะนะครับ แล้วก็ความกว้างของถนนเนี่ยอยู่ประมาณสัก1.50 เมตรนะ ก็สามารถเดินรอบเกาะได้เลยนะครับสำหรับนักตกปลา นักตกหมึกมือใหม่นะ ที่นี่เลย ต้องมาลุยนะครับ โอเค อ่ชนแก้ว คิง
แม่หมดแล้ว
น้ำอัญชันนะใช่ไหม
ใช่
คิง อร่อย เราก็มาถึงที่ SOMEWHERE นะครับ โรงแรม SOMEWHERE นะ ที่พักบังกะโลนะ ค่อนข้างสวยเลย โอเคครับ เดี๋ยวพาไปชมที่พักกัน ว่าใช้จ่ายในการมาวันนี้ยังไงบ้างเนาะลูกเนาะ ตอนนี้เราก็ถึงที่พักแล้วแต่ว่าที่พักเรา เช็คอินบ่าย 2นะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณเที่ยงนิดๆนะ เที่ยงครึ่ง
ชั่วโมง12
นะครับ ก็มาแวะกินร้านก๋วยเตี๋ยวกันก่อน ร้านก๋วยเตี๋ยวก็เลยรีสอร์ทมานิดนึงนะครับ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นนะ อาหารตามสั่งนะครับ แล้วก็หน้าตานี้น่าทานมากๆบอกเลย นี่นะ ว้าว สุดยอดไปเลย นี่ก็ของโอโซน
คนละครึ่งได้ด้วย
โอเคครับ ไปกินข้าวกันก่อน ก็มาลุยกันก่อนนะ น้ำซุปหอมมากเมื่อกี้ลองชิมแล้วนะ แล้วก็เนื้อตุ๋นเปื่อยๆนะ
ชื่อร้านอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าอร่อยมากเลย เดี๋ยวไว้จะ กินเสร็จแล้วก็จะถ่ายรูปให้นะเช็คอินให้
ถ่ายรูปหน้าร้านให้ดู
ตอนนี้กินก่อน ไม่ไหวแล้ว อร่อยไหม
อร่อยมาก
อร่อยมาก
น้ำซุปเนื้อนัวมาก
โอเค ประมาณนี้แหละ ไป เดี๋ยว ก็ถ้าขับมาจากแยกท่าวังร้านจะอยู่ขวามือนะครับ เป็นร้านเล็กๆตรงนี้นะ นี่นะครับ นี่ อร่อยมากนะ ต้องไปลองชิมกันดู โอเคครับ
2,000 years later.
ว้าว สำหรับที่พักของ SOMEWHERE นะ ก็ค่าใช้จ่ายในการมานะครับ ผมจอง Agoda นะครับ ก็อยู่ที่ราคา 1,965 บาทนะครับ ก็ปกติก็ถ้าจากใน Agoda เนี่ยก็อยู่ประมาณ 1,600 นะครับ ก็รวมภาษีแล้วนะครับ 10% รวมค่านู่นนี่นั่นก็ 2,000 กว่าๆได้ลดแล้วลดนู่นนี่นั่น ก็อยู่ที่ 1,965 บาท ถือว่าห้องดีมาก 2 เตียงนะ
โอ้โหห้องสวย
ห้องสวยไหมลูก
สวยมาก
สวยมากเลยสุดยอดไปเลย ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ ห้องน้ำก็สะอาดสะอ้านนะ EASYHUB เดี๋ยวพี่รับไปตก วันนี้เราก็มากับรอกอีเมอราดาสนะครับ แล้วก็คันของ เอเลสนะ มาดูกันว่าผลงานวันนี้จะเป็นไงบ้าง เหมือนมีอะไรที่สะกิดปลายสายนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ ช่วงท่ายายทิมนะครับ เป็นเกาะสีชังนะ เป็นช่วงโอ้พี่เป้านะ ตัวเบลเลอร์เลยนะ ตัวบักเบ้กพี่เป้านะพี่เป้า ตัวบักบึกเลย ลงมาแล้วนะนู่นนะ เห็นไหมฮะ อยู่ในน้ำนะ นี่นะ นี่นะ อยู่ตรงนี้นะ ตัวเบลเริ่มเลยพี่เป้านะ พี่เป้ามาเล่นด้วยนะ นี่นะ โอ้โห เห็นไหมฮะ ตัวใสบิ้งเลย กินได้ไหมเนี่ย ฉมวกแทงดิคะ โอ้โห นอกจากความงดงามของท่ายายทิมแล้วนะครับ ก็ยังพาครอบครัว มานั่งชิงช้า ที่ท่ายายทิมใช่ไหมครับ ลมเย็นดีไหม เย็นมากนะ นี่ก็เป็นบรรยากาศเอาละครับแต้มแรกของสีชัง เปิดหัวด้วยอาซีรีสุดยอดไปเลยครับ ว้าไม่ธรรมดานะบอกเลย เอาสวัสดีนานาด้วยครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีนานาด้วยครับสวัสดีครับ แหม นาบอกแถวนี้หุ้นขึ้นนะมานะอ้นก็มาอาศัยย่อนนะ รอดแห้วแล้วนะ โอ้ลงปุ๊บจับปั๊บลงปั๊บจับปุ๊บเลยนะ มีเชื้อเนี่ยแหละดี นู่นนะโอ้โหจับอีกแล้วนะ ไม่หลุด มันอยู่ตรงนี้กันเองเว้ย อันนะมาอีกแล้วครับตัวที่3อย่างไวครับผม โอ้โหสุดยอดไปเลยมาแล้วครับ เฮ้ยฮะหมึกสีชังครับผมสวัสดีครับอันนี้น้าอะไรครับเนี่ย
น้าจิวครับ
นาจิวนะจิวนะโอ้
จากอยุธยาครับ
สุดยอดไปเลยครับโอ้ ส่วนมื้อเย็นวันนี้นะก็ไปเดินตลาดที่สีชังมานะครับก็ได้ปอเปี๊ยะนะ คอหมูย่างนะครับแล้วก็ผัดไทยเจ้าดังนะครับแล้วก็หอยทอด แล้วก็ที่สำคัญขาดไม่ได้นี่อันนี้อะไรครับเนี่ย
ไข่แล้วก็เฟรนช์ฟราย
โอ้ไข่แล้วก็เฟรนช์ฟรายนะ มีความสุขไหมครับทริปนี้
มีความสุขมาก
มาก โอเคก็เดี๋ยวขออนุญาตทานข้าวเย็นกันก่อน เดี๋ยวไปลุยมื้อลุยไม้เย็นๆ ที่หาดถ้ำพังกันไปครับ กินข้าวกัน สุดยอดเลยนะตอนนี้เราก็อยู่กันที่เกาะสีชังยามค่ำคืนเนาะ พาน้องโอโซนมาดูแสงสีกลางคืนเนาะ เคยเห็นไหมประภาคารเปลี่ยนสีได้ เป็นสีฟ้าด้วยนะตอนนี้นะ แล้วก็สลับเริ่มเป็นสีอะไรสีเขียว นู่นแล้วก็มีอ้าวดับไฟเฉยเลยเมื่อกี้ยังเปิดไฟอยู่เลย เรือปิดไฟเฉย อ๋อนี่ก็เป็นสีแดงแล้วดูดิ ค่อยๆเปลี่ยนสี
เรือหมดเที่ยวสุดท้าย2 ทุ่มเนาะ
น่าจะใช่ ครับบริเวณนี้ก็เรียกว่า สะพาน ท่ากลางนะหรือเรียกว่าสะพานใหม่นั่นเองนะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะเห็นเสาประภาคารนะครับ แล้วก็มาตกหมึก ในแนวดิ่งนะ ก็จะเป็น แนวทิปลันนะ ทิปลันน้ำตื้นนะครับก็หรือวิธีก็คือเรียกว่า drop shot นั่นเอง ใส่ตะกั่วเล็กๆนะครับ3 กรัม นะ หรือใส่ ที่หัวโยนิดหนึ่งนะครับให้เกิดน้ำหนักนะ โอเคไป Good morning ครับสวัสดียามเช้าครับ ตอนนี้อยู่ที่ถ้ำพัง เวลา 6:10 น.นะ มาลองดูเปิดหมายน้ำเช้าวันนี้ จะเป็นยังไง จะหมานไหม เดี๋ยวมาดูกัน ถึงแล้วครับหมายท่ายายทิมนะ อ๋อ น้ำสวยเลยทีเดียว เดี๋ยวลองดูเช้านี้แกว่งสักตรงนี้สัก10 ไม้ ไม่มีก็จะเข้าไปข้างในแล้วครับ มาดูกัน ตอนนี้ก็ย้ายเข้ามาด้านในของท่ายายทิมนะครับ บรรยากาศก็งดงาม แต่ยังไม่ได้ตัวแรกนะครับ มีแม่ไม้มาแล้วเริ่มมา จับจองพื้นที่ <laughs> ตัวแรกมาแล้วครับ มาแล้วมาแล้วตัวแรกโอ้โหไซส์น่ารักมาก ยอดไปเลย เดี๋ยวไปเอาถุงก่อน เดินมาไม่เอาถุงมาด้วย ลำบากฟุดๆ แรกมาแล้ว เปิดตัวเกมแรก เวลา 7:05 ใส่ฝูงหรือเปล่า มาอีกตัวแล้วครับ แต้มที่2ตามมาอย่างไวครับ ไซส์เดียวกันเลย โยใหญ่ไม่แดกแดกโยเล็กครับโอ้ไซส์สวย สุดยอดไปเลยครับวู้ฮู้ เดี๋ยวอีกสักครึ่งชั่วโมงนะก็จะกลับแล้วไปกินข้าวเช้านะครับไปรีวิวSOMEWHERE กัน ว่า บรรยากาศ มื้อเช้าจะเป็นยังไงคุ้มกับราคา 1,900 บาทที่เราเสียไปไหม นะ3 คนแม่ลูกพ่อแม่ลูกนะครับ ที่ SOMEWHERE ก็สำหรับช่วงนี้นะครับมันเป็นช่วงหน้าฝนนะปลายฝนนะต้นหนาวนะ ก็จะมีน้ำป่านะครับไม่ใช่น้ำป่าแล้วกันก็เรียกว่าน้ำที่อยู่บนภูเขานะไหลลงมานะครับตามถนนนะตามทางลาดนะครับก็ขับขี่ด้วยความระมัดระวังนะครับตรงไหนที่เป็นน้ำเนี่ยก็พยายามไม่ขับไปแล้วกันเนาะก็เลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับเนี่ยนะฮะเห็นจากด้านหน้าเนี่ยนะครับในคลิปนะ เนี่ยนะก็อันตรายมากๆเพราะว่าตะไคร่มันเกาะที่ถนนนะครับ เราก็ใช้ความระมัดระวังนะครับในการขับนะ ชะลอความเร็วสักนิดนะครับ ส่วนตรงไหนที่เป็นตะไคร่เขียวๆก็พยายามไม่ขับไปทับเนาะ เพราะมันอาจจะลื่นได้นะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับเป็นความรู้เล็กๆนะครับ ที่จะนำมาฝากกันเพื่อความปลอดภัย แล้วก็การเดินทางของเกาะสีชังเนาะ ไปครับ เดี๋ยวเราตัวนี้ก็ประมาณ 8:20 แล้ว ก็เดี๋ยวผมไป รับประทานอาหารเช้านะครับ ของรีสอร์ท SOMEWHERE นะ อ่ะจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปรีวิวให้ดู ไปกัน นี่ก็เป็น รีสอร์ทที่เรามาพักนะครับ ก็โรงแรม SOMEWHERE นะ เกาะสีชัง นะครับ เช้านี้ก็ได้หมึกมา 2 ตัวนะครับ รวมกับเมื่อวาน 3 แต้มเล็กๆนะครับ ก็เป็น 5 ตัว ก็ นี่ก็เป็นทางเข้าของรีสอร์ทนะ เราก็พักอยู่ที่ชั้นล่างนะครับ ก็จะรีวิวกันแบบเรียวๆแบบนี้เลย นะครับ ในห้องก็จะมีคีย์การ์ดให้นะ ของ SOMEWHERE นะ นี่นะ เราก็เสียบลูกศรลงไปให้มันเขียวปึ๊ก นะครับ แล้วก็เปิดประตูได้ โอ้ยังไม่ตื่นกันเลย ตัวเล็กๆ Good morning ครับ <laughs> ตื่นหรือยัง ไปกินข้าวเช้าอาบน้ำไปกินข้าวเช้ากัน ไปล้างหน้าล้างตาแปรงฟันแล้วไปกินข้าวเช้ากัน
EASYHUB เดี๋ยวพี่รับไปตก
การอาหารเช้านะครับ ก็จะมี จำพวก นี่นะครับพาสต้าเบคอนนะ แล้วก็ไส้กรอกนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ข้าวผัดนะแล้วก็มีข้าวต้มอาหารเช้านะครับ รวมถึงมี สลัดบาร์ให้ด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ มีชุดขนมนะครับ ขนมปังปิ้งนะ แล้วก็ในส่วนของ อาหารเช้าสำหรับน้องๆนะครับ มีคอนเฟกนะ ราดกับนม มีชีสขนมปังนะครับ ก็บรรยากาศเช้าๆก็จะประมาณนี้นะ โอเคครับบรรยากาศของ อาหารมื้อเช้านะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะ อาหารนี่ก็ค่อนข้างอร่อยนะครับ แล้วก็กาแฟนี่หอมมากนะ สามารถเอามาชงเองได้นะครับ แล้วก็บรรยากาศนี้ถือว่า10เต็ม10เลย สงบเงียบนะครับ แล้วก็บรรยากาศเป็นกันเอง พนักงานดูแลดีมากเลยนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับสำหรับอาหารมื้อเช้านะ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ EASYHUB เดี๋ยวพี่รับไปตกนะ อร่อยแน่นอน อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ